สำหรับน้องปูนะครับ ตอนนี้คือน้องเขาส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก หกสิบห้า เนี่ย น้ำหนักค่อนข้างเบาเกินไป น้องเขาอาจจะต้องเสริมสร้างนะครับ กล้ามเนื้อที่ขาดไป ก็คือส่วนที่กล้ามเนื้อต้นขา นะครับ กล้ามเนื้อต้นขาของน้องที่ยัง ยัง ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ช่วงหน้าท้อง นะครับ หน้าท้องให้มันมีการซิกแพค แล้วก็เสริมช่วงหัวไหล่นิดนึงนะครับ ดูจาก body แล้วอย่างที่บอกว่า กล้ามเนื้ออกของน้องโอเคสมบูรณ์นะครับ แต่ช่วงไหล่นะครับ ช่วงไหล่อาจจะเสริมกล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่ด้านหลังนิดนึง แล้วให้ไหล่ด้านข้างออกมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูสมบูรณ์นะครับ แต่ส่วนที่เราต้องการเพิ่มมากที่สุดก็คือกล้ามเนื้อต้นขา ส่วนนี้เราต้องบริหารนะครับ เพื่อจะเสริมสร้างให้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องให้มันมีเป็นซิกแพค นะครับ แล้วก็เรื่องอาหารนะครับ อาจจะแนะนำน้องนิดนึงเกี่ยวกับการทานอาหาร ช่วงนี้เราอาจจะเน้นเกี่ยวกับทานมีเป็นพวกอกไก่ นะครับ เป็นพวกไข่ขาว นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพวกเนื้อปลา หรือเป็นพวกเนื้อ ก็ได้นะครับ พยายามหลีกเลี่ยงของพวกทอดทอดผัดผัดเพื่อเราลดปริมาณไขมันให้น้อยน้อยลง เพื่อจะทำให้หน้าท้องเราเกิดการซิกแพค นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น Plyo soft box นะครับ Plyo soft box วิธีการเล่นนะครับ วันนี้เราก็จะให้น้องถือลูก Dynamax Ball นิดนึงนะครับ เพราะตัวนี้จะช่วยทำให้แกนกลางลำตัวเรา แข็งแรงด้วยหน้าท้อง แล้วก็กระโดด jump up ขึ้น นะ jump ขึ้น plyo box นะเพื่อให้ ตัวต้นขาและกล้ามเนื้อหน้าท้องของน้องเขาแข็งแรงด้วย อ่าการเงี้ยกล้ามเนื้อต้นขานะครับ มันจะทำงานเต็มที่ทำให้กล้ามเนื้อต้นขาใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อหน้าท้องมันจะเกร็งตลอดเวลานะครับ แล้วก็ช่วงหัวไหล่ที่เราถือ medicine ball ไว้นะครับ จะได้กล้ามเนื้อหลายมัดนะครับ ทั้งหน้าท้องหัวไหล่แล้วก็ต้นขา นะครับ อย่างที่บอกเราฝึกแล้วน้องมีวินัยกันในการฝึกนะมาออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับรองสิ่งที่เราต้องการที่จะเสริมที่เราขาดไปไม่ว่าหัวไหล่หน้าท้องหรือต้นขาเนี่ยรับรองภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนน่ะน้องสามารถทำให้กล้ามเนื้อตรงที่เราขาดไปสมบูรณ์แบบ ได้ครับ
โอเคครับนี่คือน้องอารัตนะครับน้องอารัตเนี่ยคือจะมีส่วนสูงที่สูงอยู่แล้วนะครับสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบและน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดกิโลระดับส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะ balance กันค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างว่าสัดส่วนของของน้องอารัตเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องอารัตครับลองถอดเสื้อดูครับเรามาดูว่าส่วนของ upper ก่อน upper body นะครับตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงเอวนะครับดูในช่วงของหน้าอกนะครับหน้าอกของน้องเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วนะครับอ่าแต่ เราจะเน้นเนี่ยเน้นในช่วงของอกด้านบนอาจจะแฟบไปนี้น้องจะมีอกด้านข้าง และด้านล่างอยู่แล้วนะครับอันนี้ถัดลงมาครับจะเป็นช่วงหน้าท้องหน้าท้องของน้องเนี่ยอาจจะมีรอยของกล้ามเนื้อหน้าท้องอยู่บ้างพอเห็นเลือนลางนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะพยายามเน้นในเรื่องของการควบคุมอาหารนะครับการเล่นท่าหน้าท้องที่ทำให้หน้าท้องเราแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วประกอบไปด้วยการควบคุมอาหารด้วยเพื่อเป็นการลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในช่องท้องเพื่อให้เราเนี่ยเห็นกล้ามหน้าท้องได้ชัดขึ้นการกินนะครับในส่วนของเรื่องของการกินนะครับการรับประทานอาหารเนี่ยการบริโภคต่างๆเนี่ย น้องเนี่ยต้องควบคุมในเรื่องของของมันของทอดต้องงดนะครับแล้วก็น้ำอัดลมนะครับเราเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าแทนนะครับค่อนข้างจะดีในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง นะครับอาหารที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันเยอะๆเราตัดทิ้งเลยนะครับเน้นในเรื่องของประเภทโปรตีน นะครับพวก เนื้อไก่เนื้อปลานะครับน้ำก็เปลี่ยนเป็นพวกน้ำเปล่า นะครับก็จะทำให้ หน้าท้องเราเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้นโอเคครับสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับให้แข็งแรงขึ้นนะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับเราสามารถ ใช้ในส่วนของ body weight คือ sit up ได้นะครับการ sit up เนี่ยทำให้หน้าท้องเราแข็งแรงขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นท้องด้านบนและท้องด้านกลางนะครับอันนี้วิธีการ sit up เนี่ยง่ายๆเนี่ยเราอาจจะทำประมาณสองร้อยครั้งสามร้อยครั้งหรือว่าเท่าที่เราไหวนะครับโอเคครับสำหรับตัวน้องอารัตเองนะครับก็ เราจะเน้นที่หน้าท้องเหมือนกันนะครับแต่ สำหรับหน้าท้องเนี่ยผมจะใช้อุปกรณ์ในช่วยในเรื่องของความแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งครับอุปกรณ์ตัวนี้ครับชื่อว่าอุปกรณ์ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรงขึ้นแกนกลางลำตัวนะครับท่านี้นะครับเรียกว่า ท่า ที อาร์ เอ็กซ์ Superman นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องครับเรากระชับขึ้นนะครับวิธีการเล่นนะครับโอเคให้เราครับยืนตรงนี้นะฮะโอเคแล้วก็เอาหัวสอดเข้าไปให้ เชือกอยู่ตรงระหว่าง ตรงช่วงหัวไหล่นะครับลำตัวโอเคเอามือจับไว้นะครับยืนขาให้เท่ากับมือนะครับไม่กว้างไปแล้วไม่แคบจนเกินไปต่อไปครับให้เรามองไปด้านหน้านะครับดันตัวไปด้านหน้ากดสะโพกลงหายใจออก ค้างไว้แล้วกลับเข้ามาให้มืออยู่ตรงระดับหัวเข่าหรือต้นขาด้านหน้าดันออกไปด้านหน้าหายใจออก กดสะโพกลง กลับเข้ามาหายใจเข้าประมาณนี้นะครับโอเคนะครับทีนี้อ่ะมือจับไว้นะครับ โอเคเท้าเดินเข้ามาเล็กน้อย อ่านะครับย่อขานิดหนึ่งยืนให้เท่าพี่นะโอเคอ่ะอันนี้ครับให้เราเกร็งหน้าท้องไว้ตามองไปด้านหน้านะครับตอนนี้สไลด์มือไปพร้อมๆกันเหมือนท่าซูเปอร์แมนกดสะโพกลงโอเค หายใจออกค้างไว้เกร็งหน้าท้องแล้วกลับเข้ามามืออยู่ตรงระดับหัวเข่าโอเคครับแล้วดันออกไปฮึบ หายใจออกเกร็งหน้าท้อง ครับโอเคแล้วกลับเข้ามานี่ลองอีกครั้งหนึ่งโอเคดันออก หายใจออกฮึบเกร็งหน้าท้อง อ่าแล้วกลับเข้ามาโอเคครับประมาณนี้ครับเราทำประมาณสิบห้าครั้งนะครับต่อเซตก็ทำให้หน้าท้องเราแข็งแรงขึ้นลองทำนะหนึ่ง สอง สามฮึบเกร็งหน้าท้องดีฮึบกลับเข้ามาอ่าฮึบดันออกหนึ่ง สอง สาม ฮึบ ดีครับดีครับโอเคฮึบดันออกมาด้านหน้าดันออกมาด้านหน้าเกร็งหน้าท้องหายใจออกฮึบ ดีฮึบอ่าเยี่ยมดันออกฮึบ ดีมากเกร็งหน้าท้องให้เยอะฮึบดันกลับเข้าไป เยี่ยมฮึบโอเคครับเมื่อกี้เราได้ดูน้องอารัตนะได้ได้ออกกำลังกายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในระยะเวลาสั้นๆนะครับว่าน้องเนี่ยจะพัฒนาส่วนไหนได้ดีขึ้นบ้างนะครับโอเคครับ
และวันนี้นะครับน้องๆทั้ง สิบสอง คนเนี่ยก็ได้มาพบปะกับเทรนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละคนก็จะได้ดูข้อดีหรือข้อเสียของทางร่างกายของตัวเองนะครับ แล้วก็เทรนเนอร์ก็จะนำข้อนั้นเนี่ยมาปรับปรุงศักยภาพทางด้านร่างกาย บุคลิกภาพกันต่อไปนะครับ และคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะฝากกำลังใจหรือว่าจาก อยากจะพูดคุยกับน้องๆท่านไหนก็เชิญคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ และฝากคุณผู้ชมติดตามทางช่องทาง เอ็ม เอช ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ และสำหรับวันนี้ท็อปขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ